อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
PSG แต้มหล่นอีกแล้ว แม้ช่วงต้นครึ่งหลังจะออกนำไปก่อนจากประตูของเนย์มาร์แต่ก็ต้องมาเหลือ สิบ คนตั้งแต่นาทีที่ หกสิบ จากใบแดงของวาเลติที่ลงสนามเป็นตัวสำรอง และมาโดนทีเด็ดแรงซัดตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในนาทีที่ เก้าสิบบวกหก ส่งผลให้ PSG ไร้ชัยในลีก สอง เกมติด แม้ยังยึดจ่าฝูง แต่ก็โดนลองจี้มาเหลือ สาม คะแนน ศึกฟุตบอลลีกเอิงเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม PSG ทีมจ่าฝูงเปิดบ้านต้อนรับแรงทีมอันดับ สิบสอง ของตารางที่ สิบเอ็ด นัดสุดท้าย ยึดสถิติไร้พ่าย เปิดฉากครึ่งแรก สิบ นาทีแรงทักทายก่อน โฟลารินบาโลกันหลุดเข้าเขตโทษฝั่งซ้าย ตวัดตามน้ำ ผ่านบล็อกของเซอร์คิโอรามอสติดปลายมือโดนารุม่าผวาปัดออกหลังก่อนโดนจับล้ำหน้า จากจังหวะต่อเนื่อง อเล็กซิสฟลิป เก็บบอลทางดิวิชั่นฝั่งซ้ายได้ ก่อนปาดเข้าเขตโทษให้กับบาโลกัน สอดมาเก็บเลือกหักข้อด้วยซ้าย เสียดายเบาไปเข้ามือจาโนจิโดนารุม่า นาทีที่ สิบเจ็ด เจ้าถิ่นพลาดโอกาสทอง จากจังหวะครอสทางซ้าย บอลโค้งเข้าเขตโทษเข้ามาเสาไกล เข้าทางมาซานมูเนติ ฉบเข้ามาชาร์จหน้ากรอบหกหลา ติดเซฟโดนารุม่าควักออกมาจากบนเส้น สามสิบ นาทีผ่านไปยังคงเป็นแรงที่ครองบอลน้อยกว่า แต่มีโอกาสจบสกอร์ถึง เจ็ด ครั้ง ทั้งโฟลรินบาโลกัน จุนยะอิโตะ และอเล็กซิสฟลิป สลับกันขึ้นมาซัด แต่ยังขาดความเฉียบคมไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ จบครึ่งแรก PSG ยังเสมอกับแรงอยู่ ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลัง นาทีที่ สิบเอ็ด PSG ทะยานนำ หนึ่งศูนย์ จนได้ เมสซี่เก็บบอลหน้าเขตโทษ ซัดไปฉลับ เด้งไปเข้าทางเนย์มาร์หลุดกับดักล้ำหน้า ดึงผ่านผู้รักษาประตูก่อนยกเข้าไปอย่างเยือกเย็น นาทีที่ สิบแปด PSG ต้องเหลือผู้เล่น สิบ คน วาลติไปเข้าบอลอันตรายใส่จุนยะอิโตะ ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองในจังหวะแรก ก่อนวิ่งไปดู วี อาร์ แล้วกลับมาเปลี่ยนเป็นใบแดง นาทีที่ หกสิบสี่ เป็นลูกเตะมุมทางฝั่งซ้าย บอลโค้งเข้าเขตโทษ ข้ามมาเสาไกล เข้าหัวเซอร์คิโอรามอส โขกไปติดอเล็กซิสฟลิป ที่ยืนคุมเส้น หวดทิ้งไปชนคาน เข้าทางรามอสซ้ำอีกรอบ แต่ก็ยังไปติดบล็อก จากจังหวะต่อเนื่องเมสซี่ แทงบอลคืนออกขวาให้กับอาชลาฮาคิมี่ ใช้ความเร็วหลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษ ซัดผ่านผู้รักษาประตู แต่น่าเสียดายโดนจับล้ำหน้า แต่แล้วนาทีที่ เก้าสิบบวกหก แรงไม่ยอมแพ้ตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับโมรีดุมเบีย ตัวสำรอง แทงบอลเข้าช่องถวายผ่านให้กับบาโลกัน หลุดกับดักล้ำหน้า แตะเข้าเขตโทษ ล็อกหนีโดนารุม่า ซัดตุงตะข่ายงามหยด จากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่ม จบเกม PSG เสมอกับแรงไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เลคลิปรายงานแป๊แชร์ต้องเรียกนักเตะชุดใหญ่ที่โดนปล่อยด้วยสัญญายืมตัวกลับมาหากหวังให้แกรอสนาวาสย้ายทีมด้วยสัญญาเช่า นาวาสมีข่าวว่าได้ตกลงสัญญาส่วนตัวเพื่อย้ายไปอยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นที่เรียบร้อยแต่ยังคงรอการตกลงของแป๊แชร์กับทีมเจ้าป่าให้ลงตัวเสียก่อน ล่าสุดมีรายงานว่า แป๊แชร์ไม่ติดปัญหาที่จะปล่อยนาวาสออกจากทีมแต่ขั้นตอนสำคัญคือต้องเรียกนักเตะรายหนึ่งกลับมาจากการยืมตัวเสียก่อน ทีมดังของฝรั่งเศสปล่อยโกแลงดักต้า เลวินคูซาวาอับดูยิราโลจอร์จินโยวานันดุมอังเดเอเรราเลนโดปาเรเดสยูเดนดักเลอร์และมาโรอิคาดีให้ทีมอื่นยืมใช้งาน กรณีดังกล่าวถือว่าครบโควต้าแปดรายของนักเตะที่อายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งถูกสโมสรใดสโมสรหนึ่งปล่อยทีมอื่นยืมใช้งานตามที่ฟีฟ่ากำหนดไว้ ส่งผลให้การเจรจายืมนาวาสจากแป๊แชร์กับฟอเรสต์กำลังติดปัญหา แม้เงื่อนไขยืมตัวอาจมีออปชั่นเซ็นสัญญาถาวรแต่กรณีดังกล่าวอาจถูกนับเป็นการเช่ายืมเท่านั้นทำให้ทางออกหลังจากนี้มีเพียงให้แป๊แชร์เรียกนักเตะคนใดคนหนึ่งกลับมาหรือยอมขายขาดให้ฟอเรสต์ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวชื่อดัง เผยผ่านแพลตฟอร์ม Twitter ยืนยันแมนยูไม่มีทางปล่อยวิกตอร์ ลินเดเลิฟในช่วงเดือนมกราคมนี้แน่นอนเนื่องจากเทนฮากบอกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีม หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอินเตอร์จำเป็นจะต้องหาตัวตายตัวแทนของไซเคเนีย ที่มีรายงานว่าได้ตกลงย้ายไปเล่นให้กับแปแชร์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกราคมนี้ ทำให้อินเตอร์พุ่งเป้ามาที่ลินเดเลิฟมาช่วยแพ็คแนวรับให้แข็งแกร่ง